สวัสดีทุกคนนะคะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tump CK Channel นะคะทุกคน วันนี้เราอยู่ร้าน Alharam Restaurant นะคะทุกคนเป็นอาหารอินเดียอยู่แถวบางรักนะคะทุกคน วันนี้เรามาลองทานอาหารอินเดียเป็นครั้งแรกนะคะทุกคน เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่การกินอาหารอินเดียนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะลองกินอาหารอินเดียให้ทุกคนได้ดูว่ารสชาติหรือว่าอาหารของเขาเนี่ยนะคะทุกคนมันเป็นอย่างไรนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะทานอะไรกันบ้าง
Dripping like gold. You got me so wild.
เมนูแรกนะคะทุกคนเป็นปานิปุรินะคะทุกคนเป็นเขาเสิร์ฟมาอย่างนี้เลยเหมือนเสิร์ฟบนเขียงนะคะทุกคนแบบนี้เลย แล้วก็มีในส่วนของเครื่อง น่าจะเป็นเครื่องคลีนหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างเดี๋ยวต้องลองชิมดูนะคะทุกคนทุกคนพอเราได้นี่มาใช่ไหมเขาบอกว่าให้เคาะเคาะแบบนี้นะคะทุกคนให้มันแตกแบบนี้เคาะให้มันแตกแบบนี้นะคะทุกคนเพื่อที่จะมีช่องว่างเนี่ยเพื่อที่ได้ตักเครื่องของเขานะคะลงไปแบบนี้พอเคาะให้ไปดูแบบนี้แล้วใช่ไหมเราก็จะตักตัวนี้ลงไปนะทุกคน
กินหมดคำเลยนะ
แล้วก็นี่โอ้แล้วก็มีซอสของเขานะคะทุกคนไม่รู้ว่าซอสอะไรตักซอสใส่เข้าไปเลยแล้วเวลากินนะคะทุกคนเขาบอกว่าต้องกินทั้งลูกแบบนี้เลยนี่เมื่อเราเคี้ยวเข้าไปแล้วรู้สึกได้ถึงของเครื่องแกงมีเครื่องแกงของอินเดียทุกคนรสชาติก็ค่อนข้างเผ็ดมาทุกคนนี่คือมีเมนูใหม่มาแล้วนะคะทุกคนและนี่ก็คือเมนู chicken samosa นะคะทุกคนเมนูนี้เรียกว่า chicken samosa เขาเสิร์ฟมาแบบนี้เลยนะคะพร้อมกับซอสมะขามนะคะทุกคนเดี๋ยวเราขอลองชิมก่อนนี่ชิ้นค่อนข้างใหญ่นะคะทุกคนขอลองชิมโดยการจิ้มกับน้ำจิ้มโดยการจิ้มกับซอสมะขามนะทุกคนจิ้มลงไปแบบนี้ใช่ไหมแล้วขอชิมก่อนข้ามมา อืม ข้างในเขาเป็นแบบนี้นะครับทุกคน มีไก่แล้วก็มีเครื่องเทศต่างๆ คล้ายๆกะหรี่ปั๊บ ขอลองอีกหนึ่งรอบ คือมันเข้ากันได้อย่างลงตัวนะฮะสำหรับเราที่เพิ่งเคย กินอาหารอินเดียครั้งแรกนะฮะทุกคน เดี๋ยวขอลองอีกรอบ อืม อยากให้เห็นข้างใน นี่นะครับทุกคน คล้ายๆกะหรี่ปั๊บ แต่ว่ามีความเผ็ด ความร้อน ความแบบ กลมกล่อมของเขาอยู่ใน ข้างในนี้นะครับทุกคน นี่ก็เป็นเมนูปั๊บปะดำเขาบอกเมื่อกี้นะฮะทุกคนปั๊บปะดำนี่มีลักษณะแบบนี้ มีแผ่นมาให้แล้วก็บิดที่แผ่นแล้วก็เอานี่นะฮะเครื่องของเขาเนี่ยใส่เข้าไป นี่แบบนี้นะฮะทุกคนแบบนี้ปุ๊บแล้วก็หักใช่ไหม อ่ะหักสักเท่านี้ ลองดูแล้วกันแล้วก็ตัก นี่นะฮะทุกคนเหมือนจะเป็นสลัดไหมไม่แน่ใจนะฮะทุกคนคืออะไรทุกคนลองเมนต์มาบอกหน่อยนะฮะว่าอันนี้เขาเรียกอะไร แล้วก็ตักใส่เข้าไป นี่นะฮะทุกคน ตักเข้าไปปุ๊บแบบนี้ นี่ พอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ลองกินดู อืม อร่อยจัง เมนูนี้อร่อยอ่ะ มันมีความสด ของ ผักที่อยู่ในนี้มีแตง มีมะเขือเทศ มีหอม แล้วก็มี อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทุกคนมันมีความแบบเฟรชอยู่ในนี้อยู่ทำให้กินแล้วแบบดูสดชื่น อันนี้นะคะทุกคนเป็นเมนูไก่อะไรไก่อะไรสักอย่างนะทุกคนไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดู นี่นะคะทุกคนจะวางไว้ตรงนี้เลยแล้วฉีกชิมให้ดูเลย นี่นะคะทุกคนไก่ เป็นไก่ของประเทศอินเดียที่เขามีสูตรต่างๆเดี๋ยวเราลองชิมดู นี่ น่าจะเป็นสูตรซอสอะไรสักอย่างนะครับทุกคน เดี๋ยวเราลองชิม อืม เหมือนไก่ย่าง เหมือนไก่ย่างของบ้านเรานะฮะทุกคน แต่ว่าเป็นการที่เรียกแบบว่า มีการหมักซอสในสูตรของบ้านเขานะฮะทุกคน ก็เหมือนไก่ย่างเลย กลิ่นของเครื่องเคียงต่างๆค่อนข้างชัด แล้วก็ค่อนข้างจะแบบจัดจ้านนะคะทุกคนสำหรับเมนูไก่นี้เนาะ อันนี้เป็นพยานีไก่นะฮะทุกคน มีข้าวแล้วก็มีไก่ใช่ไหม ขอลองชิมข้าว นี่นะฮะทุกคน นี่ ร้อนนะฮะ ต้องเป่าก่อน อืม ก็คือเครื่องเคียงของเขานี่ค่อนข้างกลิ่นแรง หอม แล้วก็อร่อย อารมณ์เหมือนข้าวหมกไก่ แต่ว่ามีเอกลักษณ์เป็นของชาวอินเดียนะฮะทุกคน ซึ่งอร่อยมาก นี่ขนาดกินแต่ข้าวนะ แล้วก็มีความเผ็ดแบบปานกลาง นี่เป็น butter chicken นะฮะทุกคน สีเขาสวยนะฮะ มีไก่ แล้วก็เหมือนมีเหมือนมีแกง เหมือนมีแกงกะทิไหมถ้าเป็นบ้านเรา ขอชิมก่อน นี่ วี อร่อยจัง เหมือนแกงกะหรี่ เหมือนแกงกะทิอะไรพวกนั้นเลยนะฮะทุกคน คือจะต้องกินกับข้าวอ่ะ เมนูเนี้ย ชิ้นนี้เขาเลย เดี๋ยวขอลองกินเป็นในส่วนของเนื้อไก่นะฮะทุกคน ใน butter chicken อืม The best เลิศ butter chicken คือยืนหนึ่งให้เลย ค่อนข้างอร่อยนะฮะทุกคน อร่อยมาก อร่อยจัง เผ็ด เข้มข้น แล้วก็ถึงพริกถึงขิงมาก อันต่อไปนะฮะทุกคนเขาเรียกว่าแป้งนาน ก็คือมีทั้ง garlic มีทั้งหลายๆอย่างนะคะทุกคน นี่ ที่เขาให้มานะคะทุกคน ก็คือนะคะทุกคนแป้งนานเนี่ยเขาไว้กินกับ butter chicken ใช่ไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราลองชิมดู นี่ เขาจะมีแป้งมาให้ในลักษณะนี้ใช่ไหม แล้วก็จะกินกับ butter chicken นี่เขาบอกว่าใช้แป้งเนี่ย จ้วงได้เลย แป้งจ้วงเลยเหรอ ใช้แป้งนานในจ้วง butter chicken เนี่ยกินได้เลยแบบนี้ ขอลองดูก่อน หนึ่งสองสาม อืม อืม พอมีแป้งนี้เข้ามาก็คือ รสชาติมันก็คือโอเคขึ้น อ๋อที่บอกว่ากินกับข้าวก็คือกินกับแป้งนี่แหละนะฮะทุกคน นี่นะฮะทุกคนสำหรับคนที่ไม่เคยกินอาหารอินเดียนะฮะรสชาติมันก็จะ คือทุกคนถ้ามากินนะก็ต้องรู้ไว้ก่อนเลยว่ารสชาติมันจะเผ็ดแน่นอน ค่อนข้างเผ็ดเลยแหละ ใครที่กินเผ็ดไม่ได้อาจจะต้องสั่งเป็นเผ็ดน้อยนะทุกคน นี่ เพิ่ม นี่นะฮะทุกคนเอาไว้ข้างบนดีกว่า ทำแบบของเราอุ๊ย แบบนี้แล้วก็กิน อืม ก็คือรสชาติเผ็ดนะครับทุกคนสำหรับเราที่เป็นคนที่กินอาหารเผ็ดนะทุกคนก็รสชาติก็จะยังเผ็ดนะเราก็ยังรู้สึกว่ามันเผ็ดมันเผ็ดแบบเครื่องแกงนะทุกคนไม่ได้เผ็ดแบบโดดขึ้นมาเลยมันเผ็ดแบบเป็นรสชาติของ เครื่องแกงของเขานะทุกคนก็คืออร่อยมาก ใครที่สนใจอยากจะมาลองชิมลองทานก็ลองไป search ดูนะฮะแล้วก็ลองไปทานกันดูได้นะฮะทุกคนสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะฮะแล้วก็กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปหน้าด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊าย